สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรวัฒน์ แย้มจิต นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า เลขที่ ศูนย์เจ็ดสาม วันนี้ผมจะมานำเสนอใบงานที่ สาม โครงสร้างแบบทางเลือก ขอเชิญรับชมได้เลยครับ โครงสร้างแบบทางเลือกด้วยคำสั่ง if ในการทดลองในหัวข้อนี้จะใช้คำสั่ง if ในการควบคุมการไหลของโปรแกรมแบบมีทางเลือก ซึ่งมีวิธีการทดลองดังนี้ หนึ่ง. ด้านล่างเป็น source code ของโปรแกรม ให้ทำการ compile และรันโปรแกรม สอง. เปลี่ยนค่าของตัวแปร num เท่ากับ ห้า ให้ทำการ compile และรันโปรแกรมอีกครั้ง สังเกตการทำงานของคำสั่ง if และบันทึกผลการทดลอง ซึ่งจากบันทึกและสรุปผลการทดลองของข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ได้ดังนี้ เมื่อกำหนดตัวแปร num เท่ากับ สี่ เช็คแล้วเข้าเงื่อนไข num เปอร์เซ็นต์สองเท่ากับเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์สองเท่ากับ ศูนย์ เมื่อรันแล้วจะแสดงผลว่า สี่ is even integer และแสดงผลคำว่า goodbye และเมื่อกำหนดตัวแปร num เท่ากับ ห้า เช็คแล้วไม่เข้าเงื่อนไข num เปอร์เซ็นต์สองเท่ากับเท่ากับ ศูนย์ เนื่องจาก ห้าเปอร์เซ็นต์สองไม่เท่ากับ ศูนย์ จึงไม่เข้าเงื่อนไข เมื่อรันแล้วก็จะแสดงผลแค่คำว่า goodbye คำถามที่ สี่ นะครับ ให้ลบคำอธิบายทับทับในบรรทัดที่ เจ็ด และ แปด ออกทำการ compile และรันโปรแกรม บันทึกผลการทดลอง บันทึกและสรุปผลการทดลองครับ จากผลการทดลองนะครับ เมื่อนำทับทับออกและกำหนดตัวแปร num เท่ากับ ห้า เช็คแล้วไม่เข้าเงื่อนไข num เปอร์เซ็นต์สองเท่ากับเท่ากับ ศูนย์ แต่จะไปเข้าเงื่อนไข else เมื่อรันแล้วจะแสดงผลว่า ห้า is an integer และแสดงคำว่า goodbye คำถามที่ ห้า นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนค่าของตัวแปร num เป็น ศูนย์ และจำนวนเต็มลบ เช่น ลบสอง ลบห้า ตามลำดับ จากนั้นทำการ compile และรันโปรแกรม บันทึกและวิเคราะห์ผลการทดลองข้อ ห้า จากผลการทดลองพบว่ากำหนดตัวแปร num เท่ากับ ศูนย์ เช็คแล้วไม่เข้าเงื่อนไข if num มากกว่า ศูนย์ แต่เข้าเงื่อนไข else if num เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งเมื่อรันแล้วจะแสดงผลว่า ศูนย์ is zero และเมื่อกำหนดตัวแปร num เท่ากับลบสองเช็คแล้วจะไม่เข้าเงื่อนไข if num มากกว่า ศูนย์ และเงื่อนไข else if num เท่ากับ ศูนย์ แต่จะเข้าเงื่อนไข else เมื่อรันแล้วจะแสดงผลว่าลบสอง is negative number และเมื่อกำหนดตัวแปร num เท่ากับลบห้าเช็คแล้วไม่เข้าเงื่อนไข if num มากกว่า ศูนย์ และเงื่อนไข else if num เท่ากับ ศูนย์ แต่จะเข้าเงื่อนไข else เมื่อรันแล้วจะแสดงผลว่าลบห้า is negative number โครงสร้างแบบทางเลือกด้วยคำสั่ง switch ในการทดลองในหัวข้อนี้เป็นการใช้คำสั่ง switch ในการควบคุมการไหลของโปรแกรมแบบมีทางเลือก ซึ่งมีวิธีการทดลองดังนี้ หนึ่ง. สร้างไฟล์ score report dot c และพิมพ์โปรแกรมดังรูปที่ สาม จากนั้นทำการ compile และทดลองรันโปรแกรม บันทึกและวิเคราะห์ผลการทดลอง ผลการทดลองพบว่าเมื่อรันแล้วป้อนค่า สิบแปด ไปจะแสดงผลว่า good และเมื่อป้อนค่า สิบห้า ไปจะแสดงผลว่า fail และเมื่อป้อนค่า สิบเอ็ด ไปจะไม่แสดงผล สอง ลบคำสั่งเบรกในบรรทัด สิบสอง สิบห้า และ สิบแปด จากนั้นทำการ compile โปรแกรมและทดลองรันโปรแกรม โดยป้อนค่าต่างๆ อีกครั้ง ผลการรันโปรแกรมแตกต่างไปจากเดิมอย่างไร บันทึกและวิเคราะห์ผลการทดลอง เมื่อลบคำสั่งเบรกออกไปแล้วนะครับ และทำการป้อนค่าเข้าไป ผลการทดลองพบว่า โปรแกรมจะแสดงผลออกมาทั้งหมดเลย คือ very good good และ fail สาม. เปลี่ยนชนิดของตัวแปร group ให้เป็น double แล้ว compile โปรแกรมอีกครั้ง สามารถ compile โปรแกรมได้สำเร็จหรือไม่เพราะเหตุใด จากผลการทดลองนะครับ เมื่อเปลี่ยนชนิด group ให้เป็น double จะไม่สามารถ compile โปรแกรมได้สำเร็จ เพราะ double เป็นชนิดของข้อมูลไม่สามารถเป็นชนิดของตัวแปรได้ สี่. ให้เขียนโปรแกรมเพิ่มกรณีดังนี้ A กรณี group เท่ากับ สอง ให้แสดงข้อความว่า poor B กรณี group เท่ากับ ศูนย์ หรือ หนึ่ง ให้แสดงคำว่า fail C ในกรณีผู้ใช้ป้อนค่านอกช่วงที่กำหนดให้แสดงข้อความว่า out of range คำถามหลังผลการทดลองนะครับ หนึ่ง. จงเขียนโปรแกรม goodchap.c โดยโปรแกรมจะรับค่าส่วนสูงและน้ำหนักของผู้ใช้ และจะบอกว่าผู้ใช้รูปร่างดีหรืออ้วนเกินไป หรือผอมเกินไป ซึ่งวิธีการตัดสินใจของโปรแกรมนี้มีดังนี้ ให้ d เท่ากับส่วนสูงเซนติเมตรลบน้ำหนักกิโลกรัม ถ้า d มีค่าสูงกว่า ร้อยสิบห้า ถือว่าผอมเกินไป ถ้า d มีค่าอยู่ในช่วง ร้อยห้า ถึง ร้อยสิบห้า ถือว่ารูปร่างดี ถ้า d มีค่าต่ำกว่า ร้อยห้า ถือว่าอ้วนเกินไป บรรทัดที่ สาม นะครับ float แสดงค่า hwd การทำงานของบรรทัดที่ สี่ นะครับ เมื่อเรากด enter นะครับ จะให้เราป้อนค่า h ซึ่งคือส่วนสูง ส่วนบรรทัดที่ หก นะครับ เมื่อเรากด enter ก็จะให้เราป้อนค่า w คือน้ำหนัก ส่วนการทำงานของบรรทัดที่ แปด นะครับ จะนำค่า h กับ w ไปลบกัน และจะได้ค่า d ทำงานของบรรทัดที่ เก้า เมื่อ d มากกว่าหรือเท่ากับ ร้อยสิบห้า จะแสดงผลในบรรทัดที่ สิบเอ็ด คือผอมนะ การทำงานของบรรทัดที่ สิบสาม เมื่อ d มากกว่าหรือเท่ากับ ร้อยห้า และ d มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ร้อยสิบห้า จะแสดงผลในบรรทัดที่ สิบห้า คือ หุ่นดี ส่วนการทำงานของบรรทัดที่ สิบเจ็ด เมื่อ d มีค่าน้อยกว่า ร้อยห้า จะแสดงผลในบรรทัดที่ สิบเก้า คือ อ้วนนะไปลดน้ำหนักด่วน สอง. ให้เขียนโปรแกรมเพื่อรับค่ายอดขายรวม total sale ของพนักงานขายจากแป้นพิมพ์ และนำมาคำนวณหาค่านายหน้า sales commission แล้วแสดงออกทางหน้าจอตามเงื่อนไขต่อไปนี้กำหนด float เป็น total sale และการทำงานของบรรทัดที่ หก นะครับ เมื่อกด enter จะให้เรากำหนดค่า total sale หรือค่ายอดขายรวม เมื่อป้อนค่า total sale เข้าไปแล้ว ถ้ายอดขายรวมมีค่าน้อยกว่า หมื่น บาท จะนำไปคูณ ศูนย์ ในบรรทัดที่ สิบสอง และเมื่อยอดขายรวมมีค่าน้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน จะนำไปคูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ในบรรทัดที่ สิบหก และเมื่อยอดขายมีค่ามากกว่า สองหมื่นห้าพัน จะนำไปคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ในบรรทัดที่ ยี่สิบ ค่าที่ได้จะเป็นค่าคอมมิชชั่น วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ